โอเคครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมม้าส้ม ชาแนลครับ <laughs> โอเคคุณผู้ชมนะเกม Rise of Apollo ครับนะกับรายการซื้อฟรีสปินซีรีส์ครับนี่ผมอยากภูมิใจนำเสนอมากครับไม่เคยเล่นเลยครับ ไอ ดี นี้ <laughs> เกมนี้ไอ ไอ ดี นี้เพิ่งเคยเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า ไอ ดี นี้เล่นครั้งแรก จะเป็นยังไงผมขอลองของก่อนแล้วกันนะน่าจะโอ้ยซื้อเจ็ดสิบห้าเท่าวะ อ่ะลองของก่อนแล้วกัน bet หนึ่งครับผม นะค่อยๆเป็นค่อยๆไป อุ้ย scatter อย่างเยอะ เกมนี้มัน free game คล้ายๆมาจองวีคุณผู้ชมเนี่ยตัวคูณมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนมาจองวีเลย แต่มันดีกว่ามาจองวีตรงที่มันซื้อได้นี่แหละครับ <laughs> มันดีกว่าตรงที่มันซื้อได้นี่แหละเออนั่นแหละสวยได้หายต่อครับคุณผู้ชมนะไหหลำไหหลำโอ้ย <laughs> อย่าบอกนะครับซื้อตั้งแต่ อ่าครั้งแรกนี่เรามันแตกเลยอะ ซื้อตั้งแต่ครั้งแรกเลยมันแตกเลยนี่โหโคตรเสียดายเลยนะเพราะว่าปกติ ไม้แรกที่ซื้อมันจะไม่ค่อยจ่ายครับผม แล้วผมซื้อ bet น้อยด้วยนะซื้อ bet หนึ่งบาทไงถ้าซื้อ bet สักสามบาทห้าบาทอะไรเงี้ยคุณผู้ชมมันจะ สมน้ำสมเนื้อหน่อยนะมันจะได้รู้สึกไม่เสียดายครับอันนี้เราซื้อ bet หนึ่งบาท เออถ้ามันแตกก็ถือว่าเป็นค่าครูไปแต่ถ้ามันไม่แตกก็ถือว่า เราลองไม้คุณผู้ชมเออเรามีทางออกเสมอ <laughs> เออยี่โอ้โห ดูแล้วเหมือนจะไม่จ่ายนะคุณผู้ชมนะดูจาก step การจ่ายรายการวางของตัวอักษรละ เออดูดิเห็นไหมเหมือนจะได้เว้ยเหมือนจะได้ combo เว้ยแต่มันก็ไม่ได้ combo เว้ย รอบหมุนมันเยอะเฉยๆอ่ะอืม แล้วจ่ายมาจ่ายถูกด้วยสามสิบตังค์ อุ้ยไหเต็มข้อรอบเต็มกระดานคุณผู้ชมสิบบาท อืม ก็ยังไม่ดีพอสำหรับที่จะจ่ายคุ้มนะคุณผู้ชมนะ ดูดิเหมือนมันจะจ่ายไว้แต่มันก็ไม่จ่ายเอ้ยโอเคดอกนี้สมน้ำสมเนื้อครับสิบสองบาทยังไง combo ต่อหรือเปล่าเดี๋ยวรู้กันช่องสอง ดูดิไหหนึ่งกับสาม combo ต่อยังไม่มีเลยครับคุณผู้ชมโอ้โห เบ็ดเสร็จแล้วครับขาดทุนไม้แรกอะอย่างน้อยเราก็ได้ลองของครับคุณผู้ชม อ่ะไม้นี้แหละของจริงจัดไปเลย bet ห้าครับ จัดไปเลย bet ห้าคุณผู้ชมสามตัวมาเร็วครับลุ้นตัวที่สี่ถ้าตัวที่สี่มาเร็วเราลุ้นตัวที่ห้าต่อ โอ้น่าจะได้สี่ตัวมั้งเนี่ยผมว่า โอเคตัวที่สี่มาแล้วยังได้ลุ้นตัวที่ห้าครับ ขอตัวที่ห้าเถอะอุ้ยเด็กอุ้ยโอ้โหเกือบเกิน <laughs> เบรกช่องสุดท้ายพอดีครับคุณผู้ชมอามาสิบสี่หมุนนะ สิบสี่รอบจะเป็นยังไงครับนะขอแบบ แตกแบบอลังการหน่อยดิเออ แตกแบบอลังการงานสร้างให้ดูหน่อยดิทำให้ได้ปะวะ อืมนั่นแหละครับสวยคอมโบต่อเนื่องครับคูณหกแล้วยังไง อือหืออุ้ยไหลเจว่ะโอ้โหเมื่อกี้ไม่เห็นเจ อืมจบของจริงสามสิบบาท อุ้ยโล่จ่ายว่ะตัวแพงแต่ว่าตัวคูณน้อยไปหน่อยนะเมื่อกี้ อืม ลุ้นให้คอมโบมันไหลคุณผู้ชมถ้ามันไหลถึงคูณสิบห้าได้นี่น่าจะ บึมบั่มเบลเฮ่อยู่นะ เออน่าจะชุดใหญ่อยู่นะ นั่นแหละดี A มาหนึ่งสอง A หนึ่งสองครับ คิวก็มาคุณผู้ชมคิวเต็มข้อรอดเต็มกระดานสี่สิบสองบาทแต่ตัวคูณน้อยไปหน่อยครับอย่าเลยได้มาแค่สี่สิบสองโอ้โห ทำไมมันไม่ได้ มันไม่ได้ตัวคูณต่อคุณผู้ชม ไม่ค่อยปลื้มครับแบบนี้ โอ้โห คือถ้ามันอุ้ย เอ้ยมันมีเสกด้วยว่ะลืมเลยโอ้โหแต่เสกมาก็เท่านั้นอุ้ยได้ E ว่ะ เสกต่อปะ ผมลืมฟีเจอร์นี้เลยครับคุณผู้ชมนะไม่ได้เล่นนานมากครับ ลืมฟีเจอร์เสกเลยคุณผู้ชมอ่ะรอบสุดท้ายยังไง โอ้โห จบคุณผู้ชม ซื้อสองรอบไม่จ่ายทั้งสองรอบโอ้ยคุ้มปะเนี่ย อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ คุณมีสี่ร้อยเจ็ดสิบคุณผู้ชม หา bet ใส่เลยล้าน <laughs> น่าจะได้ bet หกป่ะ อ่ะโอเค bet หกครับค่าใช้จ่ายสี่ร้อยห้าสิบ ถ้าไม้นี้ไม่จ่ายเราก็ไม่ได้ซื้อต่อแล้วครับคุณผู้ชมนะวัดใจไปเลยอุ้ย scatter มาแล้วว่ะ หกตัวตัวที่เจ็ดว่ายังไง เจ็ด แปดปะ แปดปะ แปด โดน แปดตัวคุณผู้ชม ยี่สิบรอบกูนั่งดูจนตาแฉะบอกเลย นั่งดูจนตาแฉะนั่งดูจนสว่างแล้วแบบนี้อะ ยังไงล่ะเคเต็มข้อ ต่อ A ปะ A ก็มาครับ A ไหลแบบนี้มงกุฎเขียวต่อคุณผู้ชม จัดไปเบิ่มๆให้ลูกพี่ดิอู้หู หมาดิ มี Y ครับ Y คอมแบบนี้ครับคุณผู้ชมโอกาสได้คอมโบน้อยมากแต่ก็ยังได้ครับคุณผู้ชมได้น้อยแต่ว่าก็ยังได้แปดร้อยแปดสิบห้าบาทคุณผู้ชมไหล A ต่อคูณสิบห้าครั้งยาวๆไปดิวะ คูณสิบห้าครั้งยาวๆไปครับคุณผู้ชมโล่ช่องช่องสามครับโล่ช่องสามคิวช่องแรกครับผม อือหือ ซุปเปอร์เมกามาแล้วครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับคุณผู้ชม ไม่ต้องสืบเลยนั่นแหละครับไหลคอมโบ A ต่อไหลขอคูณสิบห้าสักรอบไป ขอคูณสิบห้าอีกสักรอบไป เฮ้ย โอ้โห อืม คือได้มาพันสองนี่ถือว่าคุ้มนะคุณผู้ชมเราซื้อไปสี่ร้อยห้าสิบเอง สวยครับ อือหือ ยังไงอะสวย ยังได้อยู่ปะ อืม โอเคเจก็มาครับคิวต่อหรือเปล่า คืออยากได้คอมโบต่ออ่ะคุณผู้ชมนะอยากได้ถึงคูณสิบห้าเว้ยถ้าถึงคูณสิบห้านี่ อะไรก็ได้อ่ะคุณผู้ชมแตกมานี่รู้เรื่องหมดครับ แบบคอมโบเปิดหัวนี่เปิดหัวที่มันเปิดโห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 ดเวลาวายสามแถวจัดไปดีวะแบบนี้เสกสวยๆแบบนี้ก็จัดไปคุณผู้ชมเต็มคอรอเต็มแข้งครับแปดสิบสองบาทคอมโบมาต่อหรือเปล่า เสกมาเพื่อ อีกหกรอบครับคุณผู้ชมนั่งดูยาวๆไป อืมถ้ารอบนี้จ่ายถึง สองพัน ผมจบที่รอบนี้ให้เลยแล้วกัน มันจะถึง สองพัน ให้ผมหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ ดิไม่แน่นะคูณสิบสองแล้วนะ คูณสิบสองยังได้ เอครับคุณผู้ชมลุ้นคูณสิบห้าว่ะคูณสิบห้าจ่ายหรือเปล่า โอ้โหคูณสิบห้าไม่จ่ายครับ สองพัน ไอ้สองร้อยเจ็ดสิบไอ้สองร้อยเจ็ดบาทคุณผู้ชมโอ้โห ใจนี่ไป สองพันแล้วคืออย่างที่ผมบอกครับถ้ามันถึง สองพัน ไม้นี่ผมจบผมพอที่ไม้นี้เลยนะไม่ซื้อต่อนะ อุ้ย ให้เต็มข้อรอเต็มกระดาน อืมได้พันเจ็ดว่ะ สุดท้ายยังจ่ายอยู่คุณผู้ชม อ่ะก็ถือว่าสุดในรุ่นอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะซื้อฟรีเกมไปสี่ร้อยห้าสิบแตกมา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง โอ้โหถือว่าได้เยอะพอสมควรครับคุณผู้ชม ไปที่เบ็ดสิบเลยละกันครับค่าซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบคุณผู้ชมนะ อย่างน้อยๆถ้ามันไม่แตกคุณผู้ชมนะเราก็ได้อย่างต่ำๆก็ หนึ่งพัน บาทอ่ะอืมเรามาทุนเจ็ดร้อยห้าสิบ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีคุณผู้ชมจัดไปลุย ขอให้มันจ่ายครับ อืมเมื่อกี้เบ็ดหกจ่ายไปทั้งพันพันพันเท่าไหร่พันหกมะเออ เบ็ดหกจ่ายไปทั้งพันหกเบ็ดสิบมันก็ต้องจ่ายสองพันนี่วะตรรกะง่ายๆเลยครับคุณผู้ชม รุ่นให้มันจ่ายครับ คุณผู้ชมว่าจ่ายปะผมว่าจ่ายวะ เอามาดิ ขอคอมโบลั่นๆคูณสิบห้าสักทีให้เป็นบุญตาให้เบ็ดสิบเนี่ยมันจะแตกให้ได้ปะวะ อืม แต่ผมว่านะมันไม่น่าจ่ายให้ผมหรอกเพราะรอบเมื่อกี้มันจ่ายมาโหดแล้วตอนนี้ความคิดผมเริ่มเปลี่ยนแล้วครับคุณผู้ชมเมื่อก่อนเชื่ออยู่ครับว่า ยิ่งยิ่งมันจ่ายเราต้องย้ำมันเข้าไปครับแต่ตอนนี้ความคิดผมเปลี่ยนละยิ่งมันจ่ายนี่เราต้องยิ่งพอครับคุณผู้ชม นะเมื่อก่อนนี้คือแบบว่าถ้ามันจ่ายมาผมปรับใส่ปรับปรับใส่ปรับใส่อย่างเดียวเลยตอนนี้โอ้โหโดนหลายมาหลายรอบครับช่วงนี้เริ่มจะเข็ด เออมันมีตอนที่ผมแตกไปหมื่นอ่ะแล้วผมแบบปรับ bet ใส่น่าจะซื้อฟรี bet ร้อยมั้งตอนนั้น เชื่อสรุปแล้วได้ไม่กี่พันครับจากจะได้เป็นหมื่น โคตรเสียดายคุณผู้ชมก็เลยเป็นเป็นแบบว่าข้อคิดเราในในช่วงเวลาต่อมาครับ ว่าเออเราควรพอจริงๆไม่ไม่งั้นเมื่อกี้ผมซื้อ bet ยี่สิบไปแล้วเออ อีกสามรอบยังไง อืมน่าจะไม่จ่ายจริงๆนะครับแบบนี้ อุ้ยรอบสุดท้ายยังได้อยู่ อีต่อเบ้า อืม อ่าโอเคครับสองร้อยสี่สิบหกบาทฟรีเกมปิดท้ายคุณผู้ชมนะถึงจะขาดทุนก็ไม่เป็นไรครับไม้นี้โดยรวมแล้วเราได้กำไรมาเกือบเกือบห้าร้อยบาทครับ อ่ะ จบไปนะคุณผู้ชมกับรายการซื้อฟรีสปิน The Series ครับนะเบ็ดเสร็จแล้วกำไรมาห้าร้อย วันนี้ก็ถือว่าแต่คนเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะแต่ละเกมอ่ะเออไปลองเล่นกันดูได้ครับคุณผู้ชมนะแต่ผมบอกไว้ก่อนไม่แนะนำให้ทำตามให้ดูเพื่อความบันเทิงครับแต่ถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม ดูที่ลิงก์ข้างใต้ได้เลยวันนี้ลาไปก่อนคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ